แซนด์วิชไหมคะแซนด์วิชไหมคะ
น้ำไหมครับ
เฮ้ยนายขายอะไรอ่ะ
ขายน้ำเอาไหม
เฮ้ยเรายังขายของไม่ได้เลยยังไม่มีตังค์เลยอ่ะ แซนด์วิชไหมคะแซนด์วิชไหมคะ
เอาค่ะ เอาสองอันเลยค่ะ
เป็นยี่สิบบาทค่ะพี่
เอ่อสแกนจ่ายได้ไหมคะ
เฮ้ยคือหนูใช้โทรศัพท์รุ่นเก่าไม่มีสแกนจ่าย
อ่าเดี๋ยววันหลังมาซื้อใหม่
งั้นเอางี้ไหมพี่ไปสแกนร้านนี้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ไงอ่ะร้านใครร้านมันดิ
อ๋อ งั้นพรุ่งนี้พี่ค่อยเอามาจ่ายหนูก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ร้านหนูขายทุกวันเจ็ดโมงเช้านะคะนะคะแซนด์วิชไหมคะสดๆใหม่ๆเลยนะคะ
โอ้น่ากินจังชิ้นละเท่าไหร่คะ
ชิ้นละสิบบาทค่ะสนใจไหมคะ
อืมมีห้าบาทค่ะพอดีเดินมาเข้าห้องน้ำ
งั้นเธอเอาไปก่อนเลยก็ได้ค่ะแล้วค่อยเอามาให้เราทีหลัง
ไม่เป็นไรค่ะหนูเกรงใจ
เฮ้ยไม่เป็นไรค่ะแค่ห้าบาทเองค่อยเอามาให้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เธอจะไม่เบี้ยวเขาใช่ไหม
ไม่ค่ะเขาทำงานอยู่แถวนี้ตามหาเขาได้เลยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะทานให้อร่อยนะคะ
โถน้องให้เขาไปได้ไงอ่ะคนหนึงตังก็ไปจ่ายอีกคนนึงก็จ่ายไม่ครบเดี๋ยวจะเสียใจทีหลังมาหรอก
ไม่เป็นไรหรอกพี่คนที่บ้านเขาสอนมาว่าถ้าคนเดือดร้อนเราก็ช่วยเหลือเขาไปก่อนเดี๋ยวเขาก็คงเอามาให้เองแหละ แซนด์วิชไหมคะแซนด์วิชไหมคะ
แซนด์วิชขายยังไงคะ
ชิ้นละสิบบาทค่ะ
เอาสองชิ้นค่ะ
ได้เลยค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณค่ะทานให้อร่อยนะคะ
ที่ขายดีจังเลยนะ
เฮ้ยนายยังขายไม่ได้เลยงั้นเดี๋ยวเราช่วยซื้อหนึ่งขวดขวดเท่าไหร่อ่ะ
คนละยี่สิบเลือกกันเลย
งั้นเอามาให้เราหนึ่งขวด ขายดีๆนะ แซนด์วิชไหมคะแซนด์วิชไหมคะ
อันนี้ขายยังไงคะ
ชิ้นละสิบบาทค่ะสนใจไหมคะ
เอาสแกนจ่ายนะคะ
เฮ้ยคือโทรศัพท์เรารุ่นเก่าไม่มีสแกนอ่ะ
เอ่อพอดีอยากเหมาหมดเลยอะค่ะแต่ว่าจะเอาของไปก่อนแล้วเอาเงินมาให้ทีหลังได้ไหมคะ
เฮ้ยจะเหมาหมดจริงเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
แล้วหมดนี่เท่าไหร่คะ
หมดนี่สามร้อยค่ะแต่ว่าวันนี้เราขายวันแรกเราให้สองร้อยห้าสิบเลยค่ะ
โอเคค่ะเอาหมดเลยค่ะ
อุ้ยขอบคุณมากๆนะคะ ไม่ไปแล้วนะพี่ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้
ยังไม่เจอกันใหม่
บ๊ายบายค่ะ
เอ่อร้านที่เองแนะนำเมื่อเช้าอ่ะเราไปเหมาหมดเลยนะ
ใช่ใช่เขาซื้อมารอแล้วอร่อยมากๆเลย
ดีแล้วพวกเราหาร้านแบบนี้หาร้านของว่างแบบนี้มานานแล้ว จะได้เอาไปจัดสัมมนาด้วย
อ๋อพรุ่งนี้เรามีสัมมนาเราไปซื้อกันเถอะ
ได้
เฮ้ยพี่คนที่มาซื้อเมื่อเช้านี่
ใช่เอาเงินมาให้
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ของเขาที่ซื้อเมื่อเช้าที่ค้างไว้ห้าบาทนะ
เนบอกจะมาให้พรุ่งนี้ค่ะ
อ๋อพอดีเดินผ่านมาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยเราจะมาสั่งสองร้อยชิ้นนะ
จริงเหรอคะ
ใช่เราก็จะมาจำไว้ก่อนแล้วค่อยเอามาให้ส่วนที่เหลือแล้วก็มาเอาของด้วย
จะเอาจริงๆใช่ไหมคะอุ้ยขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะเรา
จะไม่โกหกพี่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราจะเอาไปจัดสัมมนาค่ะ
โอเคได้ค่ะพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยว เราเอามาให้นะคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เจอกันพรุ่งนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
โหเธอทำได้ไงอ่ะมาขายของวันแรกขายหมดภายในวันเดียวแถมลูกค้าที่ติดเงินยังนำเงินมาจ่ายในวันเดียวนี่เธอทำได้ยังไงอ่ะ
ไม่หรอกพี่แต่จะว่าโชคดีก็โชคดีแหละ ที่จริงเงินนี้เราว่าจะเป็นค่ารักษาพยาบาลแม่ พอดีว่าแม่เราป่วยหนักอะเราก็เลยได้มาขายแซนด์วิชนี่แหละ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นเด็กที่กตัญญูหรือเปล่านะทำดีแล้วได้ดี
งั้นพรุ่งนี้เราขอชิมเธอทำมาเผื่อเราด้วยนะ
ได้ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราให้ชิมฟรีเลย แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราเก็บของกลับบ้านกันนะ
ดูดิไปกดตู้ เอ ที เอ็ม มาก็เลยว่าจะเอามาจ่ายเลย
เฮ้ยขอบคุณมากนะคะพี่
เงินพอซื้อแซนด์วิชไปรอบที่แล้วคืออร่อยมาก ราคาถูกมันพอดีเลย
อุ้ยขอบคุณมากๆนะคะพี่
แล้วก็ไว้จะมาอุดหนุนใหม่
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ